สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องเวียงห้วยแถลงครับ วันนี้ก็มาดู สมเด็จ วัด มหาธาตุนะครับ สมเด็จอรหังนะพิมพ์เกศอุนะครับ เนื้อก็เป็นพระที่ เนื้อหามวลสาร เนื้อจัดมากครับ เนื้อก็ พอเป็นเนื้อตุบตับนะฮะเนื้อแบบมี ผงพุทธคุณมีเม็ดทรายนะครับเป็นพระอรหังครับ พิมพ์เกศอุนะครับองค์นี้เป็นพระค่อนข้างจะ เนื้อจัดนะครับ ข้างหลังก็มียันนะฮะ นี่ครับมียันลางๆอยู่ครับ อรหังครับ ก็เป็นพระค่อนข้างจะ อ่า องค์นี้ครับเนื้อจัดมากนะครับนี่เป็นพระที่ ผ่านกันใช้มาครับเนื้อหามวลสารก็จัดมาก ขอบข้างนะครับ นี่ครับเนื้อหา ครับเป็นพระค่อนข้างจะ บรรยายตามรูปนะครับเป็นพระค่อนข้างที่จะ เก่าคลาสสิกนะ เราคลาสสิกมีอายุสารจากการใช้นะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยน่า น่าน่ากินมากเนื้อน่าอร่อยเนื้อตุบตับนะฮะ นี่ครับเป็นพระค่อนข้างจะยังคงสภาพสวยสมบูรณ์ครับ วันนี้ก็ เอามาให้ เอฟ ซี ได้ชม สั้นๆเพียงเท่านี้ของคลิปนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับกับสมเด็จอรหังพิมพ์เกศอุนะครับ สวัสดีครับ